ตอนนี้คณะกรรมการเริ่มหนักใจ นะคะว่า วัดไหนเนาะที่จะได้รางวัลนี้ไปนะคะก็ต้องละเอียดและพิถีพิถันในการดูนะคะในการดูคณะกรรมการมีหลักเกณฑ์ในการตัดสินการประกวด หมู่สามนำทีมรถแห่มาแล้วนางรำอยู่ที่ไหนนางรำอยู่ที่ไหน จอดด้านนู้นเลยค่ะด้านนู้นเลย นางรำตามมานะคะตามมาได้เลยเดี๋ยวเราจัดขบวนรถของ เกจิ ทั้งตำบลนะคะให้เรียบร้อยพื้นที่ตรงกลางนี้ก็จะว่างนะคะจะว่าง เก็บภาพความประทับใจไว้นะคะสวยงามมากๆนะคะแล้วก็เป็นความปลื้มใจที่เห็นถึงความรักความสามัคคีของคนตำบลหนองโรงนะคะผู้นำด้วยและหมู่ท่านทุ่มเทมากๆทั้งกายทั้งใจทุนทรัพย์นะคะที่จัดมานะคะ มา นางรำมา
ได้เลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องวัยรุ่นคนเฒ่าคนแก่ได้หมดเลยนะครับถ้ามันมีกำลังอยู่นะครับเชิญได้เลย
ตอนนี้ที่นั่งอยู่75อัพ
ก็ระมัดระวังนะ
สงสัยต้องลำวงเปิดลำวงให้คนแก่หน่อยเนี่ยเปิดลำวงเขาเนี่ย ขอลำวงให้สูงอายุหน่อยตอนนี้ตอนนี้เหลือแต่คนสูงอายุ พวกวัยรุ่นอยู่ข้างนอกเลย
หลังจากก็สนุกก็ได้เลยครับรถแห่เรา รถเครื่องเสียงแล้วหลังจาก เป็นแถวครับแล้วนะครับ ทาง ได้เลยครับ ขบวนนะที่กำลังจะมานะครับคนที่อยู่ด้านนี้ก็สนุกได้เลยนะครับในส่วนขบวนที่รถแห่คันใหญ่นะครับ กำลังจะมาก็ให้เขาเต้นไปนะเดี๋ยวเรารับอยู่ตรงนี้ได้เลยนะ
ในศาลาโรงเรียนผู้สูงอายุมาด้านนอกให้หมดเลย สุดยอดผู้สูงอายุเราก็มีหัวใจ จะมาให้เรานั่งลอยพวกเต้นข้างนอกได้ยังไง เอ้า เช็คไหม จ้าจ้า หลับตายกมือไหว้ ตอนนี้ ไปไม่ถึง หมด แล้วจะให้ตัวยืนตากแดดเนี่ยนะ ไหนหมู่สามขอมือหน่อยมายังหมู่สามมายัง หมู่สามหมู่สี่ ห้า หมู่ห้ามายังหมู่ห้าหมู่หก หมู่เจ็ด หมู่เจ็ดหมู่แปด โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนของ ผู้สูงอายุที่มา วันนี้ลูกหลาน ขอ เสียงหน่อย
โอ้
ยังไงเนี่ย มา แล้ว เฮ้ย มาแบบสุดเสียงเลย
เย้
มาเลยค่ะด้านนี้เลย แถวแถวแยก
จะวนไปอย่างนี้ครับ
มานี่เลย ไปดับแดงดับแดงมาทางนี้ดับแดง
อย่าลืมเด้อตาเสียงบอยว่าคนไว้แหกปากน้องแตกกันเอาไปโดนโยนเที่ยวไหม งัดทางงัดทางงัดทางงัดเอางัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทาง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 งัดเอางัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดเอางัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด ก็ย้อนว่าเจ้าแม่ที่ให้มาแดงเจ้าไปที่ให้รถไปหาน้องไม่ก็พอได้กันไป ก็บอกมีใครพอก็บอกเราแต่หาไว้มันไอ้บอกทางไปหาน้องไม่รับอายแน่ เด้อคำแพง
สงกรานต์ 13 เมษายน 2567 ปีใหม่ไทย องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโรงเราได้มีกิจกรรมดีๆวันนี้นะคะ ทั้งแห่พระคุณเจ้านะคะเกจิอาจารย์ทั้ง 10 วัดนะคะมี 10 องค์ที่มาให้ทุกท่านได้นมัสการวันนี้ และก็มีในเรื่องของสงฆ์น้ำพระแล้วก็รดน้ำดำหัวให้กับผู้สูงอายุและรับพรจากท่านนะคะวันนี้
ถอดแว่น
ทั้งหมดนะคะ
นี่ ถอดแว่นหน่อยจะเห็นหน้า
นะคะ
ถอดแว่น
ขอเรียนเชิญ
ถอดแว่นจะได้เห็น
ดาววงดี
ถอดแว่นจะดูเห็นหน้า
ส่วนตำบลหนอง
เออถอดหน่อยถอดหน่อยถอดหน่อย
ขอพวกเราส่ง
เยี่ยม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 
วันนี้ท่านถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆให้ความร่วมมือเชิญผู้ใหญ่ผู้นำทุกหมู่นะคะสมาชิกอบตขึ้นมาให้เต็มเวทีเลยค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเรียนเชิญด้วยความเคารพเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ ร้อนไหม ร้อนไม่ร้อน ไม่ร้อนไม่ร้อนเชิญค่ะเชิญผู้ใหญ่ผู้นำนะคะทุกหมู่เลยนะคะเชิญค่ะเชิญด้านโน้นเลยค่ะเชิญด้านโน้นมายืนให้เต็มเวทีแสดงถึงพลังของตำบลหนองโรงต่อไปตำบลหนองโรงเราจะมีทีมบริหารท้องที่ท้องถิ่นที่จัดงานนะคะในการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจนะคะที่ตำบลหนองโรงนะคะก็มาดูว่าเราเข้มแข็งนะคะในกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้ เชิญค่ะทุกท่าน ท่านได้ยินค่ะเวทีเราแข็งแรง ไม่ต้องกลัวล้มเต็มที่ มาขึ้นมา ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
มองไม่เห็นเลยนี่
ครบแล้วนะเชิญค่ะพวกเราปรบมือต้อนรับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ผู้ใหญ่บ้านและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสาวปนัดดาวงศ์มีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโรงมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในโครงการอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2567 และถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่เป็นการทำบุญตักบาตรสรงน้ำพระรดน้ำขอพรผู้สูงอายุและมีการเล่นน้ำกันเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามและส่งเสริมอนุรักษ์ให้อยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไป องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโรงได้จัดทำโครงการอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์ขึ้นโดยจัดให้ประชาชนในตำบลหนองโรงได้ออกมาร่วมกันจัดกิจกรรมวันสงกรานต์แล้วยังเป็นการรักษาประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นเอาไว้ให้คงอยู่ต่อไปอีกด้วยการจัดงานในครั้งนี้ขอขอบคุณคณะทำงานและผู้มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงบันดาลให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงประสบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกๆด้านโดยทั่วกัน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดโครงงานอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2567 ณ บัดนี้ขอบคุณค่ะ ถึงวันที่ 18แต่ละวัดบางวัด 18 นะคะ นะคะลำดับต่อไปนะคะ พอสมควรลำดับต่อไปจะเชิญคณะผู้บริหารนะคะ ก่อนนะคะอยู่ดนตรีพระจยันโตจากน้องโชค
ฮะ
พวกเรามารับพรจากพระสงฆ์ก่อนนะคะ
อภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอ
โชคไม่ได้เลยใช่ไหมไม่ลอยผ่านหมด
ขอด้วยซึ่งสักการะเหล่านี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม
โอ้โอ้โอ้
ปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจจาจารา วาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาสถานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
เราจะส่งพระพุทธก่อนนะครับ พระสงฆ์ก็ตามไปด้วย
ชื่อ นะครับถ้าทางพิธีการพร้อมแล้วก็ส่งสัญญาณให้เราด้วยนะครับ
โอเคครับโอเคครับครับครับ
นะครับก็พวกเราทีมงานรถแห่นเบสราชบุรีก็ กราบขอบพระคุณนะครับทางคณะเจ้าภาพนะครับ แล้วก็
อ่ะ
ทาง
เอา
เอาตักในนั้นเลย
เอาเลยนะตักไม่ตักไม่
อ๋อ ขอแรงพนักงานช่วยยกของครับ อ๋อครับต้องยก ของนะฮะ
โอ้ โอ้
รางวัลใช่ไหมครับ
กติกติเลย
ของ
เดี๋ยวเราก็รวมกัน
จาก
ลบ
นะครับก็อบอุ่นมากนะครับพี่น้องชาว
ครับขอบคุณครับเอ้า
หนองโลงนะครับผมที่
อายุมั่นขวัญยืนอายุมั่นขวัญยืนขอให้อายุมั่นขวัญยืนรวยๆสุขภาพแข็งแรง
ให้ความสุขความสนุกกับพวกเราด้วยเดอะราชบุรีนะครับโอ้ขอบคุณพี่สาวทั้งสองคนด้วยนะครับเดินทางมาจะต่อเวลาพวกเราอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับในรอบนอกแต่
อ้าว อ่ะ อ่ะอ่ะ เดี๋ยวเปียกเปียกเดี๋ยวเปียกตัวครับครับครับพอแล้ว
นะครับก็เราอยากจะต่อให้นะครับถ้าเกิดเราว่างนะครับเราเล่นให้ได้เลยครึ่งชั่วโมงเราก็แถมให้ได้นะครับแต่เรามีงานต่อที่ตลาดเขตนะครับแสดงตอน
โอ้
6:30 นนะครับ อยู่ได้ยาวๆเลยนะครับผม
เอาเลยค่ะนักดนตรีลุยเลยค่ะยาวไป
ครับขอบพระคุณนะครับผมก็
อย่าให้เสียเวลา
นะครับเชิญอาจารย์นักดนตรีขึ้นสู่ธรรมาสน์ได้แล้วนะครับ
จ้า
นะครับขึ้นสู่ธรรมาสน์นะครับ
นางรำพร้อมแล้ว พร้อมไหมคะ คนที่รดน้ำขอพรก็ขอพรกันไปรับพรกันไปคนที่สนุกก็มาหน้าเวทีเพื่อไม่ให้การเสียเวลา1 ชั่วโมงทองกับรถแห่ของเราเชิญเลยจังหวะ
อ้าวโอ้โหตอนนี้ก็ภาพบัง
เฮ้ยเอาให้ดีน้ำลำไยน้ำเก๊กฮวย หวานแล้ว เฮ้ยใจเย็นดิ แก้วแรกยังขนาดนี้
มองตาให้แล้วยิ่งพาอุราสถานมองตาแล้วอุราสตาวันลอสถานว่าใจ งามงามจริงโอ้แม่ยอดจริงอย่างอินชิ้นใด อย่าพอเย็บยั่วใจจะทำ เธอผิวขาวตาหูและดูเหมาะสม อกตึงตึงขายั่วให้ชายมาชม
นะ
หัวตรงเต็มเต็มเหมือนมีใครเติมให้สองตาตรงอยากไว้สะเทือนหาน้ำตาใจหาย ทำไมถึงอาบน้ำตาน้องเธอไม่กล้าคงสร้างบุญอะไรถึงได้จะมานอนชมเพียงแม้แต่ปลายเส้นผมข้าได้ชม ต่อด้วยผลงานเพลงนี้จากจังหวัดคนละชาติรักกลางกันละกันเด้อ มีละชิดแน่ พี่น้องเห็นใจสักคนมีหรือจนแล้วก็เพียงน้ำใจมีหรือจนแล้วก็เพียงน้ำใจ โอ้ดอกสว่า รักใจ มาเรามาร้องเพลงมาเรามาได้รำเฮฮาพระประสงค์สนุกละมาเย้ายวนวิญญาณ ถึงข้าไปดาประสบประสบนาสมสุขและสนุกนิยมอยู่มาเราชมเรื่องรักทุกคนละประจำฝากในตีรำวงวันนี้ละสนุก
ยามเราต้องไปตัดยา กินยานทางลงนา ก็คนเจ็บสาวก็ให้เบาบทนี้ อันลงเพลินน้องสั่นเริง ลงเพลินน้องสั่นเริงช่องมือน้องยิงแอบบอกให้พี่ช้าช้า มันพลาดตรงที่ริม เมื่อน้องนิ่งนิ่งลงลงไปต่อ พี่ชายแรกมองน้องสาวพี่ชายแรกมองน้องสาวเห็นเนื้อเข้าเข้าที่ทำให้เราใจเสีย ก็เรามันเข้าไม่กลางมัน เมียเรามันเข้าไม่กลางมันฟังมีกรีดยางเป็นลมสองเวลา เสียงระบานพันผ่านลงนา สั่นเรื่องนี้ช่องมือน้องแม่บอกให้พี่ช้าช้า มันข้า พี่ไม่รู้นะยืนมองนิ่งนิ่งยืนไปมองพี่ชายแลมองน้องสาวพี่ชายแลมองน้องสาวเห็นนมเข้าข้าวที่ทำให้เบาใจเสีย ก็เรามันข้าวไม่ปลามัน ไงเรามันข้าวไม่ปลามัน วันไม่กรีดยางเป็นลมสัง มันข้าวไม่ปลามัน ไงเรามันข้าวไม่ปลามัน วันไม่กรีดยางเป็นลมสัง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ขอเสียงวัยรุ่นหน้ารถแห่หน่อย ยามรักสนุกสนานรักหวานชื่น หวานก็ยากจะโอ้ ผมก็ยากจะโดนสนุกชักชวนได้ เอาฉันเลย ยามรักกดแสงนักแม่รักนี้มา